เอาสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ แต่ละฝ่ายนะ แต่ละฝ่ายในฝ่ายนู้นนะ อืมนะครับ โอ้ครับผมเจริญพรครับนะครับ ผมอาจารย์เนาะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมเนาะ แล้วก็มันจะแสดงจุดยืนยังไงครับทีนี้ ไม่กับบักหัวดูนิมิต <coughs> บักกาก บีลาตาย ดีเครื่องบินเข้าหีทางขวางนี่นะ <laughs> มันจะทำยังไงครับทีนี้ แล้วอีนี่มันจะออกมาพูดยังไงครับ มันต้องมากดดันพวกนี้ครับ อ่ามันต้องมากดดันพวกนี้ครับ พวกนี้ก็เงียบกิ๊บครับ เจ็บเหมือนหียืนครับทีนี้ ไม่ออกมาพูด ออกมาพูดก็โดนแฉสิครับ เพราะบักรู้พวกมันรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไง เพราะมันไปด้วยกันไง แล้วที่สำคัญนะ มีการแอบอัดคลิปเสียงไว้ด้วย สิ่งที่บักเจ็ดร้อยห้าสิบชีวิตไม่เกินพันมันกลัวตอนนี้นะ นะ อ่าสิ่งที่มันกลัวตอนนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ลองคิดดูครับ ลองคิดดูครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นครับนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อ่า เหมือนจะอะไรครับ เหมือนที่จะกดดัน สามตัวสี่ตัวพวกมันนี้ นะ อ่า นะในเมื่อแม่มันออกมาพูดแล้วอียานออกมาพูดแล้วในนิทานเรื่องนี้นะอียานยันแตดออกมาพูดแล้ว ออกมากัดกับบักลูกฮวกแล้วในนิทานเรื่องนี้เห็นไหมครับ ออกมากัดแล้วออกมาเล่นก่อนแล้วปึ๊บทีนี้ คิดเหรอครับ มันต้องเอาแม่นอกไส้มันก่อนสิครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ามันต้องเอาแม่นอกไส้มัน แต่พวกนี้ มันจะให้แม่นอกไส้มันออกมาเล่นก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะให้แม่นอกไส้มันออกมาพูดคุณจะแสดงจุดยืนยังไง คุณจะอยู่ยังไงคุณจะทำยังไงต่อ ไอ้พวกนี้ก็กลัวสิครับ กลัวไม่กล้าออกมาพูดพูดก็โดนมันแฉไงครับ ตอนนี้ก็เกิดมหกรรมการตัดขาดกันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะ แม่หนุ่ยสวัสดีครับนะเกิดมหกรรมการตัดขาดกันแล้วไม่นับญาติไม่เป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว นะ ตัดขาดตั้งแต่ไม่อะไรครับไม่เข้าข้างมาแล้ว เออฟ้องไม่ได้เด้อนั่นไงครับเป็นเหตุ มันสังเกตได้เลย ก็เกิดความไม่พอใจได้มีการเข้าไปคอมมงคอมเมนต์ แล้ววันนี้อีหยวกก็เข้าไปคอมเมนต์ในช่องอะไรมักลูกห่วงไง เพราะอะไรครับถึงเข้าไปคอมเมนต์เกิดจากความไม่พอใจไงเพราะไปด่าแม่นอกไส้มันไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไปด่าถึงหนอแตดมันไงครับ ของเหี่ยวๆยันๆแบบนี้ยังไปบายยังจะไปต้องยังจะไปซูนอยู่โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แห่งจีย้อนแห่งจีย่านก็ไปเตะกันเนาะไปต่อยหีมันน่ะไปต่อยนมมันบัดนี้เอามึงเอาบัดนี้เอา นะ ก็เกิดอาการโมโหไงครับ เกิดอาการโมโหที่ไปด่าแม่มัน เห็นไหมครับ แล้วสิ่งที่สำคัญอียานนะครับในนิทานเรื่องนี้จะมาเล่นก่อน มาเล่นก่อนมาเปิดก่อน แล้วก็จะตามด้วยลูกมันทีนี้ <coughs> สามตัวนี้อยู่ยากแล้วครับ สามตัวนี้อยู่ยากแล้วครับอยู่ก็ไม่ได้ให้อะไรหรอกครับ อ่าอยู่เพื่อมาแย่ง เอฟ ซี มัน มันจะเอาไว้เหรอครับไม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เอาไว้แน่นอน อ่าถ้ากูคิดไว้นี่กูคำนวณไว้ไม่ผิดเลย อืมถ้าผิดก็เซนหนึ่ง สิ่งที่กูคำนวณไว้นี่ อ่ามึงต้องคิดแบบนี้บ่คิดก็ต้องคิดละ อ่าบ่คิดก็ต้องคิดกูคิดไว้แล้วกูมันต้องเป๊ะแน่นอน นะ แล้วตอนนี้ก็มีการวอหากันแล้วหาแม่มันแล้วทีนี้ปรึกษาหารือกันแล้วจะเอายังไงกับพวกนี้ อ่าถ้าจะขืนอยู่แบบนี้นะเออนะ นะ ถ้าจะอยู่กับ ถ้าจะอยู่กับหนูนะแม่นะ นะคะนะ ต้องแสดงจุดยืนให้ชัดเจนนะต้องออกมาพูดอะไรสักอย่างแล้วนะนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นไงครับ อียานมันต้องออกมาพูดก่อนเพื่อนแน่นอนครับบ่เสื้อเตะปากข่อยเลย บ่เสื้อเตะปากอีนี่ต้องออกมาพูดก่อนเลยมันต้องมาเล่นพวกนี้แน่นอน ปากพวกคุณเป็นยังไงนะอมขี้อยู่หรือเปล่านะเด็กในสังกัดใคร อืมทำไมมาพูดแบบนี้ คุณจะเอายังไง ต้องออกมาพูดต้องชัดเจนจะอยู่หรือจะไปจะตายก็บอกมามันก็ต้องพูดแบบนี้ไงครับ อ่า จะอยู่หรือจะไปจะตายก็บอกมันมามันก็จะพูดแบบนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี รอชมนะรอดูนะ บันเทิงกูบอกว่าบันเทิง <laughs> นั่นไงครับ <coughs> นั่นไงครับมันไม่มีความจริงใจอะไรต่อกันเลย ว่ามีความจริงใจต่อกันเลยครับผมเห็นไหมครับ <laughs> ฮาละกูฮาละครับงานนี้ครับ อ่า อีหยวกถึงกับเข้าไปคอมเมนต์ในช่องบักลูกหัวไงครับตอนนี้ มันเป็นยังไงก็จะมีการแฉการเล่านิทานออกมา <coughs> ทำให้ร้อนรุ่มครับตอนนี้ อ่า ทำให้เกิดอาการออกร้อนหนอแตดครับ เอา วันนั้นมันบอกฮอดได้ครับไฟสุมแตดอยู่บัดนี้บักเอาฟืนใส่ก็เอาฟืนใส่อยู่บัดนี้ <laughs> อ่าบัดย่ามหนาวแสดงร่มบดแห้งพัดแห้งบัดนี้ครับสุมฟื้นใส่กระสุมอยู่บัดนี้ ออกอาการร้อนเลยครับบัดนี้ สุมใส่ผู้สุมครับสุมใส่นอแตด <laughs> มึงเอาแล้วออกห้อนแล้วบัดนี้ เออออกร้อนออกรนเลยครับ <laughs> ออกห้อนออกห้นแล้วครับมันจะอยู่ได้ติขามันทนบ่ได้แล้วคัดเด้อเข้าใจบอกค่ะนะ นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> นั่นไงครับนะ อืม มันอะไรครับออกอาการแล้ว <coughs> เกิดอาการอะไรไม่พอใจแล้ว เข้าใจไหมครับมันสิพอใจจังไหนค่ะบ่พอใจเลยค่ะเด้อ จะมาเว้าใส่กูแบบนี้ค่ะบ่ได้ค่ะ อืม เพราะอะไรครับมันก็พอที่จะรู้เยอะอยู่นะ รู้เยอะอยู่ แล้วก็เรื่องบักขัวลูกนิมิตอีกมันนี่ไม่ว่าเรื่องบักกากอีกเรื่องอีลาตายอีกทีนี้ บันเทิง <coughs> เห็นไหมครับแต่ละตัวออกมาพูดไหมครับมันแสดงจุดยืนอะไรไหมครับ เอฟ ซี ฝ่ายนั้นต้องดูด้วย สามตัวสี่ตัวมันแสดงจุดยืนอะไรไหมไม่ เออจะเอาใครหรือเอาใครไม่ไม่รู้ครับตอนนี้กูอยู่ของตัวของตัวกูเอง อืมกูไม่พูดใดๆทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องที่ดี <laughs> มึงออกมาพูดปุ๊บมึงก็โดนแหละนะ อืมจะไงครับทีนี้ สิเอาจังไหนสิไปทางไหนก็บ่ได้ครับบัดนี้เออนะไปลงหลุมต้นนั้นตัวบัดนี้ เออนั่นไงครับนั่นไงครับ <laughs> บันเทิงก็บอกไว้เลยนะแต่ละตัวนี่ โอ้หัวลูกนิมิตถึงกับเศร้าเลยวันนี้นะ อ่า ที่แตกไม่อร่อยแล้ว ก็เขาก็รู้อยู่แล้วมันเป็นเด็กในสังกัดใคร บางครั้งเขาก็เชื่อว่าเออมาโคลูกนิมิตออกมาสั่งการให้มาพูดแบบนี้ เพราะอะไรครับไม่พอใจ อ่า นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่พอใจ ที่อีนี่จะไปจ้างคนอื่นไง อืม อืม <coughs> นะ <laughs> ใช่ไหมคุณสุเดช นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับรอดูนะ อ่ารอดูนะ ตอนนี้ก็โอ้ยตอนนี้ดูลาดลาวอยู่นะตอนนี้ตึงกำลังไว้อยู่นะ <laughs> อ่ามันดูลาดลาวอยู่นะดูลาดลาวอยู่นะ บันเทิงครับกูบอกไว้เลย <laughs> อ่าบันเทิงนะ